Uh, nằm thì được cái đấy đi nằm toàn bớt bạc quậy xuống quậy một đứa đây ô long bớt bây giờ lung đi nằm đó có thử chạy khả nạt đây nọ Hãy nằm cho cái này. ลึงลองก่อาก็มาบึงนำคลองคอยคำนองแดงเ,ดเนาะนน <laughs> ตัวนั่นบนอังสังตัวขาวเนาะงเองลงมันหมักได้ดินนำน,นำขึ้นขักขึ้นแน่ đốt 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 nằm đây lung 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 đốt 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 lung nằm đốt lung đốt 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 con ขึ้นโพดขึ้นบานน้องนั่งก็ดีเอ้ยถั่มบิดสวนกล้วยสวนแหนมก็ปอกก็ไปกับถั่เบิดจะถั่มก็ตีบ่อเนี่ยตีขิ้มลำเนี่ยส่บนส่บนถั่มบ่อส่วนอ้อมก็ไปหว่ ก็สอนอย่างหาอย่หา,หากินเนาะตามวิธีน่นะในบันนนกสนบทดห่อเขียดสนบทดเนาะอย่หากินเพื่อปากเพื่อท่องเฮ้ยพิศส้นสาง ปลาถั่มเบิดเน,นาะมาคักอีเน้ำรอบเนี่ยโอ้คัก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 ถมให้ถัมหน้าเขาเจาะคักๆบนี่อังเขาหวยเขาหองเนาะ ปนนบาพาาพ้นบุดีวสันพ้นสามสิบห้านำปนรบานาคดินนำเจ็ดโตมันสีแห่งแดงเนาะมันบวแย้มไดมันกลับกันได้เนี่ยพ้นกระตกดีปีเนี่ยอุดมสมบูรณ์เนาะน้ำกับ่วมอีกว่านี่ยคือว่าอุดมสมบูรณ์ปนิดากุฎาศาสตร์ว่ามันสีแห่งแดงมันบวแม้มเด้อ ไช่ uh, ิษเด่ะเจ้าบางตัวจริงโดดอ่ะเพราะว่าคุณบ่าคุณบอกไว้ว่าเจ้าสีโคตรสอาเจ้าสีเก่งมาแต่ใส่วะสันแโอ้ย่อย้ยไทยชวคุณอยางไปพอๆมาเข่ากองนัพพันนนี่ สมัยนี้เขาเอาคว่มจริงยำพระท่านตาหลดสีเราสมชีสมหาไปบ่ได้ไปใจหน่อยคุนะวะอ่ะจับคลิปก็สั่น